สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn กับครูโบในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม .สาม วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะครูโบอยากให้นักเรียนลองพิจารณาประโยคประโยคหนึ่งนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินมานะคะ นั่นก็คือ นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า ควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโต นักเรียนเกิดทันกันไหมคะ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ เพราะว่าประโยคนี้ค่ะ เป็นประโยคที่อยู่ในเพลงกล่อมเด็กในสมัยโบราณนะคะ ชื่อเพลงว่านกเอี้ยงนั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีอีกประโยคนึงค่ะ ที่อาจจะใกล้ตัวนักเรียนขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นบทอาขยานค่ะ ซึ่งทางหลวงวิจิตรวาทการเนี่ยค่ะได้แต่งขึ้นมานั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาพิจารณากันนะคะ บทอาขยานนี้มีชื่อว่านกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่าค่ะ นกเอ๋ยนกเอี้ยง คนเข้าใจว่าเจ้าเลี้ยงซึ่งควายเฒ่าแต่นกเอี้ยงนั้นเลี่ยงทำงานเบา แม้อาหารก็ไปเอาบนหลังควาย เปรียบเหมือนคนทำตนเป็นกาฝาก รู้มากเอาเปรียบคนทั้งหลาย หนีงานหนักคอยสมัครงานสบาย จึงน่าอายเพราะเอาเยี่ยงนกเอี้ยงเอ๋ยน่ะนักเรียนอย่าเพิ่งคิดนะคะว่าครูโบจะเปลี่ยนไปสอนเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ที่ครูโบยกบทอาขยานนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิดซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่วนเวียนอยู่ในการดำเนินชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่โบราณนะคะ ก็คือนกเอี้ยงกับควายนั่นเอง จากบทอาขยานนี้ค่ะ นักเรียนพอจะบอกครูโบได้ไหมคะว่าผู้ประพันธ์ต้องการเปรียบเทียบนกเอี้ยงกับควายในลักษณะไหนคะ อ่าหลายคนอาจจะตอบได้นะคะ จะเห็นว่าผู้ประพันธ์เนี่ยค่ะต้องการเปรียบเทียบให้เห็นว่านกเอี้ยงเนี่ยค่ะเอาเปรียบควายใช่ไหมคะ เราไม่ควรจะเอาเปรียบคนอื่นเหมือนการกระทำของนกเอี้ยงนะคะ แต่เดี๋ยวในวันนี้ค่ะนักเรียนจะได้เรียนรู้กันว่าจริงๆแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างนกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงเอาเปรียบควายจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูโบจะให้นักเรียนลองไปพิจารณาดูรูปภาพของต้นไม้สองต้นนี้ค่ะ ความเจริญเติบโตของต้นไม้สองต้นนี้แตกต่างกันไหมคะ อ่าแน่นอนนะคะ ฝั่งซ้ายเขียวชอุ่มสวยงามเลยนะคะ ฝั่งขวาเป็นยังไงคะ แห้งแล้งดูไม่มีชีวิตชีวาใช่ไหมคะถ้าเราลองพิจารณาต้นไม้สองต้นนี้ค่ะ ถามว่าความแตกต่างของมันนอกจากการที่เราเห็นว่ามันเจริญเติบโตแตกต่างกันเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในต้นไม้เนี่ยค่ะ ก็มีความแตกต่างกันนะคะ ซ้ายมือค่ะ ต้นไม้ของนักเรียนทางซ้ายมือ จะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ มีนกใช่ไหมคะทำรังอยู่บนต้นไม้ มีผึ้งทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะ จะเห็นว่าทั้งนกและผึ้งค่ะ ไม่ได้เบียดเบียนต้นไม้เลย ฝั่งกลับกันค่ะทางขวานักเรียนจะเห็นตัวแมลงตัวนี้นะคะหรือเพลี้ยนั่นเองดูท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ใช่ไหมคะกับอีกอันนึงค่ะต้นไม้ที่ไปเจริญเติบโตอยู่บนต้นไม้ต้นอื่นเราจะเรียกว่า กาฝากใช่ไหมคะถ้ามีคนมาว่าได้เลยว่าเป็นกาฝากนักเรียนอย่าดีใจนะคะแสดงว่าเขากำลังว่าเราอยู่นะคะจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ชนิดค่ะที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ทั้งสองต้นเนี่ยมีความแตกต่างกันฝั่งซ้ายมือจะเห็นว่าเป็นความสัมพันธ์แบบที่ไม่เกิดการเบียดเบียนกันต้นไม้เลยเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะคะฝั่งขวามือค่ะทั้งเพลี้ยและกาฝากเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนต้นไม้แล้วก็ดูดสารอาหารหรือว่าไปเบียดเบียนต้นไม้ทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นการแสดงภาพคร่าวๆของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศนะคะ จากคลิปที่ผ่านมาค่ะเราได้เรียนรู้แล้วว่าในระบบนิเวศเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะโดยที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยค่ะจะต้องอาศัยสิ่งไม่มีชีวิตเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตเช่นอะไรบ้างคะ น้ำ แสงแดด แร่ธาตุใช่ไหมคะนักเรียนทุกคนอาจจะจำได้นะคะเมื่อสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่รวมกันมากขึ้นค่ะหมายถึงเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะคะอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันในเวลาเดียวกันเราจะเรียกสิ่งมีชีวิตที่อยู่รวมกันหลายๆตัวเนี่ยค่ะว่าประชากรของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นนะคะตัวอย่างเช่นในรูปนี้ก็คือเป็นประชากรของกบนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะถ้ามีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆมาอาศัยอยู่ด้วยอย่างเช่นกบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำใช่ไหมคะในแหล่งน้ำอาจจะมีปลามีหอยมีเป็ดมี ตัวอื่นๆอีกมากมายเนี่ยค่ะสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกันเป็นสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดเราก็จะรวมเรียกกันว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เมื่อมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมที่ทั้งเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเราจะรวมเรียกว่าเป็นระบบนิเวศนะคะสูงสุดเลยค่ะโลกของเราใช่ไหมคะโลกของเราก็จะประกอบไปด้วยระบบนิเวศที่มีความหลากหลายมากมายเลยนะคะซึ่งยังคงเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวอย่างที่เราบอกไปว่าพบสิ่งมีชีวิตนะคะแต่ในอนาคตไม่แน่ค่ะเมื่อวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้เจอระบบนิเวศที่ดาวเคราะห์ดวงอื่นก็ได้นะคะความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองนะคะก็จะมีความสัมพันธ์ที่หลากหลายมากมายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเรียนรู้กันว่าสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเนี่ยค่ะจะมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบไหนบ้างนะคะก่อนอื่นค่ะครูโบจะต้องแนะนำ สัญลักษณ์ที่จะแทนถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตมากกว่าสองชนิดขึ้นไปบางชนิดค่ะก็จะได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นั้นบางชนิดก็เสียประโยชน์นะคะหรือบางชนิดอาจไม่ได้ไม่เสียประโยชน์เราจึงมีสัญลักษณ์แทนลักษณะของแบบนี้ค่ะโดยที่สิ่งมีชีวิตที่ได้ประโยชน์ค่ะเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เสียประโยชน์ค่ะเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายลบค่ะส่วนสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์จากความสัมพันธ์นั้นก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายเลขศูนย์นั่นเองนะคะอะลองมาดูรูปแบบความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันนะคะเราจะแบ่งออกเป็นสี่รูปแบบด้วยกันมีอยู่ทั้งหมดหกประเภทนะคะรูปแบบที่หนึ่งค่ะก็คือบวกกับศูนย์จำได้ไหมคะเมื่อกี้ครูโบบอกว่าบวกหมายถึงอะไรนะคะ อ่าก็คือสิ่งมีชีวิตได้ประโยชน์นั่นเองนะคะกับศูนย์ ศูนย์ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ค่ะเราจะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่เสียและก็ไม่ได้ประโยชน์นะคะเรียกว่าเป็นภาวะอิงอาศัยเดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างกันในสไลด์ต่อไปนะคะ รูปแบบที่สองค่ะสัญลักษณ์คือบวกกับบวกแปลว่า ได้ประโยชน์ทั้งคู่ใช่ไหมคะสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะทั้งสองชนิดก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันก็คือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันกับภาวะพึ่งพากันเดี๋ยวไปดูกันว่าต่างกันยังไงนะคะ รูปแบบที่สามค่ะ บวกกับลบ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งต้องได้ประโยชน์อีกชนิดหนึ่งต้องเสียประโยชน์ถูกไหมคะลักษณะของความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะก็จะมีอีกสองรูปแบบก็คือรูปแบบภาวะปรสิตกับภาวะการล่าเหยื่อนั่นเองนะคะ สุดท้ายค่ะ เป็นรูปแบบลบกับลบ อ่ะนักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่าลบกับลบแล้วมันเป็นความสัมพันธ์กันยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้กันนะคะลบกับลบก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดเสียประโยชน์ทั้งคู่นะคะเราจะเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่าเป็นภาวะการแข่งแย่งแข่งขันกันนั่นเอง เราลองมาเจาะดูแต่ละรูปแบบนะคะว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างมาดูรูปแบบแรกกันก่อนนะคะเราเรียกว่าภาวะอิงอาศัยค่ะ ลักษณะความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีภาวะอิงอาศัยนะคะก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสัญลักษณ์ของเราก็คือบวกกับศูนย์ใช่ไหมคะแสดงว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งจะได้ประโยชน์อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งก็จะไม่ได้และไม่เสียประโยชน์นะคะตัวอย่างเช่นค่ะ ปลาฉลามกับเหาฉลามค่ะนักเรียนรู้จักเหาฉลามไหมคะ อ่าอย่าเข้าใจว่าเหาฉลามเป็นเหมือนแมลงที่อยู่บนศีรษะของเรานะคะคนละอย่างกันนะคะลักษณะของเหาฉลามค่ะก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆนี่แหละค่ะที่จะคอยว่ายอยู่ข้างๆตัวฉลามนะคะเวลาฉลามกินอาหารค่ะฉลามไม่เหมือนคนที่มีมือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาฉลามกินอาหารเนี่ยจะใช้ปากในการกินเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะทำให้เศษอาหารหรือเศษปลาเนี่ยค่ะก็จะหลุดออกด้านข้างของปากปลาฉลามนะคะเจ้าตัวเหาฉลามนี่แหละค่ะก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้จากการกินเศษอาหารที่ได้จากการกินอาหารของปลาฉลามนั่นเองนะคะดังนั้นตัวเหาฉลามก็เลยได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้ส่วนฉลามล่ะคะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์บ้างไหมคะ เหาฉลามมาแย่งอาหารของปลาฉลามใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวฉลามเนี่ยค่ะก็จะไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่เสียประโยชน์จากความสัมพันธ์ประเภทนี้นั่นเองนี่ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของภาวะอิงอาศัยขอดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อ่ะอย่างเช่นนกทำรังบนต้นไม้ใช่ไหมคะ นกทำรังบนต้นไม้แน่นอนนกได้ประโยชน์จากการที่มีมีที่อยู่อาศัยหรือมีรังถูกไหมคะต้นไม้ล่ะคะเสียประโยชน์หรือได้ประโยชน์จากนกบ้างไหมคะ ไม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้ค่ะก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบบวกก็คือตัวนกหรือตัวปะหรือตัวเหาฉลามถูกไหมคะแล้วก็ศูนย์ก็คือตัวฉลามหรือตัวต้นไม้ใหญ่นั่นเองค่ะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นภาวะอิงอาศัยค่ะมาดูความสัมพันธ์ต่อไปนะคะเราจะเรียกว่าความสัมพันธ์แบบภาวะพึ่งพานั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของภาวะพึ่งพาค่ะก็จะเป็นลักษณะของบวกบวกนะคะโดยที่เมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้วว่าบวกบวกเนี่ยมีสองรูปแบบด้วยกันรูปแบบแรกเราเรียกว่าภาวะพึ่งพาบวกบวกแบบนี้ค่ะจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่และหนึ่งอย่างที่ต้องจำไว้ก็คือแยกจากกันไม่ได้นั่นเองนะคะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่สิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์แบบภาวะพึ่งพาแยกจากกันปุ๊บเขาจะเสียชีวิตหรือเขาจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองตัวอย่างเช่นค่ะในรูปก็คือโปรโตซัวในลำไส้ปลวกนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าปลวกกินไม้เป็นอาหารใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วค่ะปลวกไม่สามารถย่อยไม้ได้นะคะเพราะว่าในกระเพาะของปลวกเนี่ยไม่ได้มีน้ำย่อยที่จะใช้ย่อยไม้นะคะแต่ปลวกจะอาศัยโปรโตซัวที่อยู่ในลำไส้มันนี่แหละค่ะในการย่อยไม้เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนจับโปรโตซัวในลำไส้ปลวกแยกออกมาถามว่าปลวกสามารถย่อยไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นสองชนิดนี้ค่ะจะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายปลวกก็ได้สารอาหารที่ได้จากการย่อยของโปรโตซัวนะคะส่วนโปรโตซัวก็ได้อาหารจากการย่อยไม้นั่นเองเห็นว่าการแยกสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้ค่ะออกจากกันเมื่อไหร่สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เราเรียกความสัมพันธ์แบบนี้แหละค่ะว่าภาวะภาวะพึ่งพากันลองมาดูอีกตัวอย่างค่ะ นั่นก็คือไลเคนนั่นเองนะคะหลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่บางคนอาจจะไม่รู้จักหลายคนครูโบเชื่อว่าอาจจะเคยเห็นตามก้อนหินหรือเวลานักเรียนเข้าไปเที่ยวในป่าเงี้ยค่ะนักเรียนจะเห็นว่าตามต้นไม้จะมีลักษณะของเอ่อบริเวณสีเขียวๆขาวๆนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะเราเรียกว่าไลเคนไลเคนคือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิดเรียกว่าคือรากับสาหร่ายนั่นเองนะคะสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้แยกจากกันไม่ได้ได้ประโยชน์กันยังไงราจะให้ความชื้นกับสาหร่าย สาหร่ายเป็นพืชประเภทหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องการความชื้นหรือต้องการน้ำนั่นเองนะคะ ส่วนสาหร่ายค่ะก็จะมีกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วก็จะได้อาหารออกมาให้กับรานั่นเอง สองชนิดนี้แยกจากกันไม่ได้นะคะ เมื่อไหร่แยกจากกันก็จะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบบวกบวกอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ แน่นอนค่ะชื่อก็บอกว่าได้ประโยชน์ร่วมกันแสดงว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันแต่จะแตกต่างจากภาวะ พึ่งพาเมื่อกี้นะคะตรงที่เราสิ่งสิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะสามารถแยกจากกันได้ มาดูตัวอย่างกันนะคะอย่างแรกเลยค่ะตัวอย่างเช่นดอกไม้กับผีเสื้อใช่ไหมคะดอกไม้ได้ประโยชน์ยังไงจากผีเสื้อคะ อ่าก็คือผีเสื้อเนี่ยจะช่วยในการผสมเกสรของดอกไม้นั่นเองใช้ในการขยายพันธุ์หรือแพร่พันธุ์ถูกไหมคะแล้วผีเสื้อได้ประโยชน์อะไรจากดอกไม้คะ ถูกต้องก็คือได้น้ำหวานหรือได้อาหารจากดอกไม้นั่นเองสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้แยกจากกันได้นักเรียนคงไม่เคยเห็นผีเสื้อเกาะติดกับดอกไม้ตลอดเวลาใช่ไหมคะลักษณะแบบนี้แหละค่ะเราเรียกว่าเป็นภาวะแบบได้ประโยชน์ร่วมกันลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตัวอย่างเช่นอย่างที่ครูโบยกไปเมื่อต้นคลิปนั่นเองก็คือนกเอี้ยงกับควายเห็นไหมคะถ้าเกิดนักเรียนเรียนรู้เรื่องนี้แล้วนักเรียนจะรู้ว่าจริงๆแล้วค่ะนกเอี้ยงไม่ได้เอาเปรียบควายนะคะทั้งนกเอี้ยงและควายต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะนกเอี้ยงได้อะไรจากควายนักเรียนทราบไหมคะ การที่นกเอี้ยงเกาะอยู่บนหลังควายค่ะนักเรียนจะเคยเห็นสังเกตเห็นว่าควายเนี่ยค่ะจะมีแมลงตัวเล็กๆเนี่ยตอมอยู่บริเวณหลังนะคะเพราะฉะนั้นนกเอี้ยงเนี่ยค่ะก็จะได้ประโยชน์จากการกินแมลงเหล่านี้เป็นอาหารนั่นเองแล้วควายล่ะคะได้ประโยชน์อะไรจากนกเอี้ยง นักเรียนอาจจะบอกว่าอ้าวควายกินแมลงหรือเปล่านกเอี้ยงมาแย่งแมลงไม่ใช่นะคะแมลงเหล่านี้ค่ะจะสร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อนให้ควายดังนั้นการที่นกเอี้ยงกินแมลงเหล่านี้ค่ะก็จะทำให้ ควายเนี่ยค่ะลดการรำคาญหรือว่าแมลงเหล่านี้ก็จะไม่สร้างความรำคาญให้ควายนั่นเองดังนั้นควายกับนกเอี้ยงก็เป็น ความสัมพันธ์แบบภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนักเรียนต้องทราบแล้วว่านกเอี้ยงไม่ได้เอาเปรียบควายนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูภาวะแบบมีเครื่องหมายลบบ้างนะคะจะเห็นว่าเมื่อกี้ที่ครูโบพูดไปนะคะจะมีแต่เครื่องหมายบวกทั้งนั้นเลยนะคะเรามาดูภาวะแบบมีเครื่องหมายลบกันบ้างจะมีเริ่มเริ่มมีสิ่งมีชีวิตที่มีการเสียประโยชน์กันบ้างแล้วนะคะ ภาวะแรกค่ะเราเรียกว่าภาวะปรสิตค่ะ เมื่อไหร่ได้ยินคำว่าปรสิตนะคะเราต้องนึกถึงตัวอย่างเช่นพยาธิใช่ไหมคะเพราะว่าภาวะแบบปรสิตเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เป็นปรสิตซึ่งไปอาศัยอยู่ใน host หรืออยู่ใน ผู้ถูกอาศัยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้ค่ะผู้ถูกอาศัยจะเสียประโยชน์จากการที่ปรสิตเนี่ยไป ดูดอาหารหรือว่าไปดูดเลือดของผู้ถูกอาศัยนั่นเองนะคะตัวอย่างความสัมพันธ์ของปรสิตค่ะตัวอย่างเช่นพยาธิเลยค่ะอย่างที่บอกไปในร่างกายมนุษย์ใช่ไหมคะถ้าเรามีพยาธิอยู่ภายในร่างกายเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยถูกแย่งสารอาหารไปนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะเสียประโยชน์เป็นเครื่องหมายลบส่วนปรสิตหรือตัวพยาธิค่ะไม่ว่าจะเป็นพยาธิชนิดไหนก็ตามนะคะก็จะได้ประโยชน์จากอาหารที่มันที่มันดูดจากร่างกายเราไปนั่นเองนะคะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อ่าตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปตั้งแต่ต้นเลยก็คือกาฝากนั่นเองใช่ไหมคะ กาฝากเป็นลักษณะของพืชค่ะที่ถูกนกหรือจริงๆเราใช้ก็ชื่อมันก็คือมาจากกานี่แหละค่ะกินเมล็ดพันธุ์พืชแล้วก็ไปถ่ายอยู่บนต้นไม้ใหญ่ทำให้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ค่ะก็ไปเจริญเติบโตอยู่บนต้นไม้ใหญ่นะคะซึ่งกาฝากก็จะไปแทรกซึมลงไปในตัวต้นไม้นะคะทำให้ไปแย่งอาหารหรือแย่งแร่ธาตุต่างๆของต้นไม้ใหญ่นั่นเองเพราะฉะนั้นตัวกาฝากก็จะได้ประโยชน์นะคะก็เป็นเครื่องหมายบวกส่วนตัวต้นไม้ใหญ่ค่ะก็จะเสียประโยชน์เป็นเครื่องหมายลบนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูภาวะที่สองของเครื่องหมายลบก็คือภาวะการล่าเหยื่อนะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างจากภาวะปรสิตนะคะ จะเห็นว่าปรสิตเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เล็กๆที่อาศัยอยู่ใน ผู้ผู้เสียประโยชน์ที่ตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะ แต่ภาวะล่าเหยื่อเนี่ยค่ะจะประกอบไปด้วยส่วนประกอบสำคัญสองอย่างก็คือเหยื่อกับผู้ล่านั่นเองนะคะ แน่นอนเหยื่อค่ะต้องเสียประโยชน์นะคะ เพราะว่าถูกผู้ล่าจับกินเป็นอาหารนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ล่าก็จะเป็นเครื่องหมายบวก ส่วนเหยื่อก็จะเป็นเครื่องหมายลบ ตัวอย่างค่ะ ในสไลด์ที่ครูโบให้ดูนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นตัวอย่างของหมีสีน้ำตาลน่ะกำลังล่าปลาเป็นอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นปลาก็จัดเป็นเหยื่อนะคะ ส่วนหมีสีน้ำตาลก็เป็นผู้ล่านั่นเองนะคะ หรืออีกอันนึงค่ะ ก็คือสิงโตกำลังล่าม้าลายเป็นอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตค่ะว่าผู้ล่าค่ะจะกินเป็นผู้บริโภคที่บริโภคเนื้อสัตว์เป็นอาหารนะคะ แล้วก็เหยื่อก็จะเป็นม้าลายหรือเป็นสัตว์ที่ถูกผู้ล่ากินเป็นอาหารนั่นเอง นี่ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบภาวะล่าเหยื่อ สุดท้ายค่ะเป็นความสัมพันธ์แบบภาวะการแข่งแย่งแข่งขันกันนะคะ ซึ่งต้นคลิปเราบอกแล้วว่าความภาวะความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของลบกับลบนะคะทำไมถึงใช้เครื่องหมายลบกับลบ เพราะว่าเราถือว่าการแข่งแย่งแข่งขันกันเนี่ยค่ะ จะมี มีโอกาสที่สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ก็คือต่างคนต่างมันจะสลับกันได้สลับกันเสียนะคะ เราก็เลยใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายลบทั้งคู่ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ ก็คือเป็นการแข่งแข่งแย่งแข่งขันกันระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ตัวอย่างเช่นหมีต่อสู้กันเพื่อแย่งอาหารนะคะ บางทีหมีก็อาจจะเสีย เสียชีวิตหรืออาจจะบาดเจ็บนะคะ หรือแม้แต่กวางต่อสู้กันด้วยการเอาเขาชนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นการแข่งแย่งแข่งขันกันจากสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน หรือเป็นการแข่งแย่งแข่งขันกันจากสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันนะคะ ตัวอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างให้ก็คือหมีต่อสู้กับหมาป่าเพื่อ แย่งอาณาเขตของกันและกันนั่นเองนะคะ หรือหมาในนักเรียนรู้จักหมาในไหมคะหมาในก็จะกินพวกซากซากสิ่งมีชีวิตเป็นอาหารนั่นเองนะคะ แย่งอาหารจากแร้ง ซึ่งแร้งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันคือกินซากเอ่อซากสัตว์ที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง นี่ก็จะเป็นลักษณะของภาวะการแข่งแย่งแข่งขันกัน ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นลบกับลบค่ะ นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์แตกต่างหลากหลายรูปแบบกันมากเลยนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดค่ะ ก็มีความสำคัญ แล้วก็มีส่วนกระทบต่อระบบนิเวศ ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบความสัมพันธ์ไปนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้กันว่า แล้วการที่สิ่งมีชีวิตกินกันเนี่ยค่ะ มันกินกันเพื่ออะไร แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับระบบนิเวศของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education